วันนี้จะได้เล่าถึง บ้านห้วยยาง บ้านห้วยยางนั้น เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ เป็นสถานที่ ที่มีความสำคัญ เรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ มาตั้งแต่สมัยโบราณ เมืองสกลนครเป็นเมืองสมัยขอม ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยล้านช้าง และก็มาถึง สมัยรัตนโกสินทร์ ถ้าว่าไปตามตำนานอุรังคธาตุก็ ก่อนประวัติศาสตร์ สมัยสุวรรณภูมิสมัยก่อนพุทธกาล มาสมัย หลังพุทธเจ้าปรินิพพานได้พ.ศ. 8 อันนี้กับการพรรณนาถึงความ เก่าแก่ถึงความ เจริญรุ่งเรืองของเมืองสกลนครและนครพนม มีหลักฐาน ตัวหนังสือนะเรียกว่าตำ อุรังคธาตุนิทาน ตำนานการสร้างพระธาตุพนม ก็เล่าถึงตั้งแต่สมัย พุทธกาล อันนั้นก็เป็นตำนานนะเป็นตำนาน ทีนี้ในทางความเป็นจริง ในทาง โบราณวัตถุในทาง ที่เป็นโบราณคดี ก็มีความเป็นจริง คือมีเมืองสกลนคร เป็นเมือง ยุคขอมนะ ก็มีบาราย มีกำแพงเมืองมีคูเมืองมีสระน้ำขนาดใหญ่ และเมืองลูกหลวงหรือเมืองหน้าด่าน ก็คือเมืองนาแกในอำเภอนาแกเนี่ย ซึ่งอยู่ติดไม่ห่างจากบ้านห้วยยางอำเภอนาแก อำเภอนาแกนั่นแต่เดิมเรียกเมืองกบิน เมืองกบินบุรี แล้วก็มี ปราสาทขอมอยู่ กลางเมือง อันนี้เขา ปรับปรุงเป็นพระธาตุในพุทธศาสนาไปแล้ว ตามคนโบราณเล่าว่าตรงนั้นเป็นปราสาทขอม ตอนนี้ก็เป็นพระธาตุประจำเมืองของเมืองนาแกไปแล้ว ปราสาทขอมหลังนั้น ปรับให้เป็นแบบ พระธาตุแบบ พุทธศาสนา หลังจากนั้นก็มี บ้านห้วยยางเนี่ย มีถ้ำมีเหว มีที่ซ่อนสมบัติเยอะ คนสมัย หลังๆเนี่ยสมัยสัก 70-80 ปีหรือ100 ปีมาลงมาเนี่ย หรือ50 ปีลงมาเนี่ย 50-60 ปีมาเนี่ย ก็มีนักแสวงหาสมบัติเยอะ ก็ไป เอาลงมาขายบ้างเอามาบูชาบ้างเอามาทดลองยิงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินคนเฒ่าคนแก่เขาเล่า เคยได้ยินโยมพ่อเล่าเหมือนกัน ก็เลยสนใจ อยากจะรู้ว่าความจริงแล้ว มีพระอะไรบ้าง ตามที่เล่าก็มีพระที่ทำจากเกสรดอกไม้ ที่ทำจาก เงินชินเงิน มีพระบุเงิน แล้วก็พระ เนื้อสัมฤทธิ์ มากมายนะที่ห้วยยางมาก แต่เดิมมาก แล้วก็มีคนจากต่างถิ่นมาค้นมาขุดรวมทั้งคนห้วยยางเองก็เคยขุด คนที่ขุดสมบัตินี้ก็มีอันเป็นไปเยอะหลายคนนะ หมายความว่า บางคนก็ต้องเอาไปคืน ขุดแล้วมีความเดือดร้อน ไม่อยู่เย็นเป็นสุข ก็ต้องเอาสมบัติไปคืน บางคนก็เสียชีวิตก็มีนะ หลายคนเล่าว่าอย่างนั้น ก็เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์นะ เราจะเชื่อ ในเรื่อง อารักขเทวดาหรือปู่โสมอะไรทำนองนี้ก็น่าจะมีจริงนะ เพราะว่า มีคนที่ไปขโมยสมบัติเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนบางคนถึงกับเสียชีวิต สำหรับอาตมาเองเนี่ย ไม่ได้คิดจะไป ขุดสมบัติกับเขา สนใจเรื่องราวของประวัติศาสตร์เรื่อง สนใจศิลปะ อยากจะดูว่าศิลปะอะไร ที่เขาพบส่วนใหญ่ ก็ไปขอดูที่เขายังเหลืออยู่ ดังในภาพนี้ก็เป็น ที่เข้ามาจากในถ้ำนะ เจ้าของเขาตายไปแล้วคนที่เอามา ก็เหลืออยู่ในบ้านเขา ก็เลย ขอถ่ายรูปเขาก็ให้ถ่ายรูป จากดูจากศิลปะเนี่ยก็เป็น พระเนื้อสัมฤทธิ์ องค์ใหญ่พอสมควรเลย เป็นขนาดบูชาเนี่ยเป็นพระบูชา เป็นเนื้อสัมฤทธิ์ ก็ดูจากศิลปะก็เป็นศิลปะ ล้านช้างนะ เนื้อสัมฤทธิ์ศิลปะล้านช้าง อย่างหลวงพ่อองค์แสนที่อยู่ในวัดโพชัยเนี่ย ก็เป็นศิลปะล้านช้างเหมือนกันแต่ว่าองค์ใหญ่กว่า มีองค์เล็กกว่า หลวงพ่อองค์แสนมาก ทีนี้ นอกจาก พระพุทธรูปก็จะมีพวก เงินโบราณอย่างเงี้ยนะ ก็มีการขุดพบบ่อย เงินโบราณ เงินพุทธด้วงเงินทางเงินอะไรต่างๆหม้อทองอะไรอย่างนี้ หม้อทองหม้อทองแดง หรือหม้อสัมฤทธิ์หม้อทองแดง ก็ พบมากนะที่ห้วยยาง ที่จริงก็ไปสัมภาษณ์หลายคน คนเฒ่าคนแก่ สัมภาษณ์ก็เพราะอยากจะรู้ ว่ามันมีจริงไหมนะ ก็ปรากฏว่ามีจริงๆนะมีจริงในพระพุทธรูป ตัวอย่างก็มาให้ดู แล้วก็ที่วัด ป่าพุทธนิมิตในวัดร้างนี่ก็มีพระพุทธรูปเล็กๆค้นพบอยู่เหมือนกัน ก็ตั้งใจว่าจะบรรจุไว้ในเจดีย์นะ พระพุทธรูปที่พบโบราณ ทีนี้คลิปน่าสนใจมีคลิป สัมภาษณ์คุณตายก ที่เป็นคน วันนั้นก็ไปกับ ถ้าไปบูรณ์อย่างที่สารแต่ยกก็อย่างที่สารขณะคนที่เป่าแคนเก่งๆก็เป็นหมอแคนนะแต่ยกเป็นญาติ ผู้ใหญ่ของอาตมานะ ก็เลยไปคุย เรื่อง สัพเพเหระคุยไปคุยมาคุยเรื่องทรัพย์สมบัติ สมบัติโบราณ ก็ จะนำคลิปมาเปิดให้ฟังคลิปสนทนาสั้นๆ ที่จริงก็สนทนายาวแต่จะตัดมาเป็นบางตอนนะ เราเล่า เรื่องทรัพย์สมบัติ
เนี่ย
แต่อันนี้เราไปอยู่ไสแต่นี้
เรา อ้อจะโอสอ เลยยังเรียบบ้านไป ได้ยินเขาว่าเราชิดถือคดีแล้วว่า ประตูว่างูจะเงาออกขาย
อืม
เฮ้ยได้อ้อจะโอสอ เพิ่นผัดยางเรียบบ้านไปนะ เห็นหมู่ผมอยู่เลยนั่นแหละ และคืนและคู่เรื่องนี้
อืม แต่วรศิษฐ์เป็นผู้เว้า
แต่ว่าเราชิดเป็นผู้เอา
อืม
เล่าอายุ14หรือ15 ปีไปขายควายน้ำอาว ขายควาย เมืองไทยพุ่นละ
อ๋ออันเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เป็นยังน้อยอยู่หักไปน้ำอาว
โน
แล้วไปพอเข้าเฮือนตาจิโน่ ตาจิโน่เลยถามว่าอยู่ไสอยู่สกล
อืม
อยู่สกลโอ้ยมาพี่จังเลยฉัน เงินในผู้กำพร้าหินขั้นนั้น ไปมีวัดดอก ก็เว้าไปตามเล่าได้ดีก็ดี
อืม
มีอ้ำ ก็ไปมีวัดทางไปนะที่โมหันทางจากคุดเจียงบานไป
หน้าขี้โมดอนได้หน้าขี้โม
นากิโมก็หน้าของผมมีใช้อ้างแล้ว
ไปอ่างนะ
ชื่อว่านากิโม
อ๋อ
นะ
ไปหน้า ผู้เจ้านะ
อ๋ออันนั้นหน้าขี้โม
ได้
หน้าขี้โมหน้าดันหมี
กันไปเชื้อ
หน้าดันหมี
รถอ่างมากง่ายที่โมทั้งหมดที่โมนะ
หน้าขี้โม
แต่เราหน้าเราหมดท้องก็ลุงอุก็เล่าเฮ็ดอยู่นั้น
ทึง อ๋อลุงอัน ของปู่นี่หน้าเราหมอทอง
เราหมดทอง
อืม
แล้วก็เราหมดทองแล้วก็ กับตาสั่งได้ดีจากเป็นปั่นเดียวหลายๆ
ไปแต่สั่ง
ก็ตาสั่ง
คนประมาณนี้
ตาสั่งก็ อายไม่ลุงอุแล้วนะ
โอ้แต่สั่งบ้านพ้นเคาะ
สั่งมันเล่ารวมของ
บ้านเราพ้นเคาะเหรอ
มันเล่า
บ้านเรา
โดย ไม่ละไม่
โอ้ โอ้
ปู่ได้คิด
ตาสัง
พอตาลุงเต็มนะ คนน้อยก็ท่านอยู่หรือบอก เขาอยู่ในใจห้อง
ตาสังนี่เป็นอ้ายย้าค่อยบ่
เป็นไอ้หยา
อ้ายของย้า
แต่น่าจะตบมันเพิ่นซื้อออกไม้ดอกลุงอูซื้อออกไม้อันนี้
อืม
น่าจะตบพระห้องหัน
อืม
ห้องน่าจะสั่งนี่นั่นตั้งห้าอยู่คนละพระโหโชค
อืม
รู้จักอยู่ น้อยก็เคยได้ไปทางโซน แล้วเล่าแกงฉาอันสาขึ้นไปฮอดพุทธละ จนหมดนะฮะหักทุบเพชรตายก็ดีเฮ็ดน้ำตาย่อย มะมันล้น มันแรงนะปีนั้น
ปู่ได้หน้าเพิ่นหลายแท้บ่
ลูกอูบอก
เออ
ลูกแต่พูดแล้วโชคกละลงมาฮอดโหยพี่แล้ว
เคลื่อน
เป็นใจห้อง
สันเคลื่อนพี่
โอ้ย
กายสันเคลื่อนอยู่บ่
ขึ้นฉันขึ้นมัน ท่วมเต็มนะมา
เต็มหมดในทางติดผู้ดานมีพุ่นของเรา
เต็ม เลย เต็ม
แต่ว่าฮอด
หน้าเล่ากระชีลงมา เข้าไป เนอมันเป็นด่านเป็นอันนั้นแหละเด็บใจใจฮันละแมนละ โอ้โหน่าจะชังละอันนั้น
ดานหมี
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดเอิ้นเราหม้อทองบัดนี้
เหล้าหม้อทองอันนั้น เหล้าหม้อทองอันนั้นแต่เก้าตั้งอยู่คอมันตั้งอยู่โลกอยู่
มีหม้อทองอยู่หั้น
โอ้ย แล้วอาจารย์ตุ้ย
ได้แล้วบ่
อัน คนน้อยรู้จักคักเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเคยเข้าไปเห็นยิบจักมันเบี่ยงกับอาจารย์ตุ้ย
อืม
มันทั้งโลกอยู่ แล้วไปหาอาจารย์บ้านพลขี้กระต่าย
อืม
มันกระเจมอยู่เราอาจารย์ตุ้ยมันที่เป็นเทิดลงมากว่าแต่ โคกหน้าตาชัง หาละลงไปหาหน้าตาชังนั่น แล้วมันสิตั้งตรงโลก ออกไปตรงไม่ได้
หม้อทองหมายถึงว่าเป็น
แล้ว
สัมฤทธิ์บ่หรือเป็นอะไรทองบ่ ทองสัมฤทธิ์บ่หรือทองหยัง
ท่องอันนั้นท่องพันมีเข้า พาพันมีเข้า
เห็นอยู่
โย มันเอาอาจารย์มาพบเจ้าบ้านพูนที่กระต่ายกะ
แม่นหยังอยู่ในหม้อหั่น
ผมมีหยัง
ตั้งอยู่
ตั้งอยู่
เออ
แต่เก้าคนน้อยขึ้นแบบนี้ คือเล่าอันนั้นมันสิก้อยเทินลงไปหา ห้องเล่าบัวทองเนาะ ของน่าจะจางนะ และหลายปีมาจะเก้าเขาก็น่าถมริบนะ มันเป็นโคกคอยลงมาเนี่ยมันเป็นเด้าละ
อืม
หลายปีมาหลายปีมามันหลายพันปีหลายปีจังมันแปลนได้บ้านี้
อืม
มันสิคือในบน นี้แล้วบน เขาโจกเห็นเนินของกกบกนี่ละเมอ
อืม
หมอทองหมอทองหมอทองคอยาวๆก้นมันสีแป้ม
อืม
หมูแง้วก็ได้ครึ่งนึงดอกมันไปหาเอากันบอนเขาจกกวากเอาแหละ ไปหาเอาบอนรถจะคือทีมนาโจดำพันครับ หูมันชี้ไปเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นลายงาม
อืม
คนน้อยเอาผ้าพันมือเข้า มีเข้า
ผู้เขาได้เด้ได้อยู่ไสเขาได้
รู้ใช่แล้ว
ได้อยู่ในนี้ครับมันก็จก
โจ๊กอยู่ในหนองกกบกนี่เขามาถมข้างหน้าอยู่
จกในรองก็วกนี่เป็นการเป็นตกนี่
ยังอยู่อยู่บ่
อันตอนเขาโจ๊กนะเขาได้ไปครึ่งนึง
เขาได้ครึ่งนึงเอง
และอีกครึ่งนึงมันมีเห็นแหละรู้ล่าแล้วมาหาข้างหน้านี้
มาหาเอาบ้อนเขามาถุมนะ
มองเขามาถมนี่
ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อย่างอยู่
อยากเบิ่งมีหยังดอก อยากเบิ่งซื่อๆดอก
มัน แต่ว่าวันเอามาปีแล้วก็มีจ้ะ
เออไอ้ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
มันครึ่งนึงก็ตามมันย่อเนี่ยเนาะ
เออ
อยากเบิ่งซื่อๆดอก
อายุน้ำมัดคือ ยกเบิ่งคนน้อยก็เบิ่งเลย
อันนี้ก็หม้อทองนั่นก็คือเดียวบ่
คือเดียว
เราละเอิ้น
หัวทองนั้นก็ได้ไปเอาเนี่ยคู่กง
อืม
มาเอา มันก็มันอยากเฮ็ดหน้าเฮ็ดสังขยะอยู่นะ
ยาน
เนี่ยคู่กงแล้วไป
อืม
หัวทอง
นี่ครูกงบ้านไหน
เนี่ยคู่กงก็ว่าดอยเนี่ยคู่แบนนะแบนแบน
อ๋ออาจารย์กงมา
นั่นละ
นี่ครูกงมา
คุณล่ะ มันร้อยให้ฟังอยู่เป็นมู่เดี๋ยวครับ
อืม
ไปเบิ้งกับตั้งเจ้าโลกก็มี
อืม
หากมันทำศูนย์ใช่อยู่หากมันก็มีได้โอ้
มีนี่ได้ตอง
มีจ้อง ทางศูนย์ใช่
อืม
ศูนย์ภายแหละแต่เก่า
เออเอิ้นเราหม้อทองเนาะ
เราโมทอง มัน
พวกเราหมอทองก็มีธรรมดานะ ไม่หรอวะ คนนาน
หาเคสบ่อาจารย์
ก็
เราก็สั่ง อันนี้ก็ไปแล้วมีคืน
อืม
ทางมีอยู่ทางความมา อันเรากัน เขาทางความไปแล้ว
เขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังก็หมูโซก
ผู้โชค
หมูโซกเราหม้อทอง อืม
อืม
ก็ สนุกดี ได้คุยเรื่องโบราณ ทำให้ได้รู้ ว่า หน้าของโยมปู่ ของอาตมาเนี่ย มีโบราณวัตถุอย่างหนึ่ง อยู่หัวนานะเขาเรียกเหล่าหม้อทอง คือมีหม้อสัมฤทธิ์หรือหม้อโบราณ เราก็นึกภาพไม่ออกว่าหม้อ อาจจะเป็นหม้อสัมฤทธิ์แบบศิลปะ เหมือนคล้องสัมฤทธิ์อะไรอย่างนั้นคล้องกบคล้อง ของโบราณนะ ยุคสำริดยุคมรทึกอะไรทำนองนี้ แล้วหม้อเป็นลักษณะหม้อใหญ่หม้อ ก็คงจะเป็นรูปหม้อใหญ่ขนาดใหญ่แหละตั้งอยู่ ในเหล่าเหล่าก็คือพื้นที่ที่เคยทำเป็นไร่นาไร่ทำเป็นไร่ ปลูกฝ้ายปลูกมอนปลูก พืชสวนน่ะ แล้วก็พอเลิกปลูกแล้วหญ้าก็จะขึ้นเขาเรียกว่าเหล่า หม้อ เหล่าในเหล่านั้นก็ ในเหล่านั้นมีหม้อสำริดอยู่หม้อใหญ่ ก็เรียกว่าเหล่าหม้อทอง ถัดลงมาก็จะเป็นนา ที่นา ดานหมี ปัจจุบันนาดานหมีก็คือตัวเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยทุ่งห้วยยางทั้งหมดเลย โยมปู่ เซ็นเสียสละ เพื่อให้พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยทุ่งห้วยยาง แล้วก็ ที่ติดกันนั่นก็คือนาของคุณตาสัง คุณตาสังนี่ก็คือเป็นพี่ชายของโยมยาย เป็นพี่ชายของโยมยายอาตมา ทีนี้ก็เล่า ได้เล่าคุยกัน กับคุณตายกกับ คุณนายไพบูลย์นะ คุณตายกนายไพบูลย์ และอาตมาก็เล่าที่จริงเล่าหลายเรื่องที่ จะนำมาลงเป็นตอนๆนะถ้าสนใจก็ เข้าชมได้จะลงไว้จะลงเป็นคลิปไว้ มีหลายตอนหลายเรื่อง ก็เล่าไว้ให้คนรุ่นหลังได้ฟัง ส่วนพระพุทธรูปที่เห็นในภาพเป็นอีกที่หนึ่ง ที่บ้านห้วยยางมี โบราณสถานก็คือวัดป่าพุทธนิมิตรเนี่ย มันเป็นวัดร้างนะวัดร้างมาก่อน แล้วก็มีถ้ำ หลายถ้ำนะถ้ำแซง ถ้ำแกรบ ถ้ำหินคัน หลายที่นะเป็นที่ซ่อนสมบัติ แต่คนก็ขโมยไปเยอะแล้ว ก็เหลือมาเล่าให้ฟังว่าเป็นประวัติศาสตร์ ว่าหมู่บ้านนี้มี มีโบราณสถานมีทรัพย์สมบัติเก่าแก่ บางทีก็ขุดลงไปก็เจอ พบ พวกเงินพวกด้วงพวกเงินทาง ที่คนโบราณฝังไว้ตามลานบ้านทุ่งนาก็มี ก็นำมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะ แล้วก็มีโอกาสว่างๆก็จะเล่าไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดข้อมูลนะ มีข้อมูลอยู่หลายตอน